307
สามตัวแตก ใช่ไหม สามตัวแตกไหม
ฟังอีกครั้งนะคะ
ดูดูเดี๋ยว เอาดู
รางวัลที่ 1งวดวันที่1กุมภาพันธ์ ไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
โอ้ ตื่นเต้นแท้บัดนี้
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ในหลักที่3นะคะ ไม่สามารถเปิดฝาตลับลูกบอลหมายเลขได้นะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการขึ้นพิจารณาค่ะ
อีกแล้ว อีกแล้วเปิดฝาไม่ได้อีกแล้ว
ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการนะคะในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลขณะที่ออกรางวัล
เอ้ยบ่ได้กินข้าวบ่นั่น บ่ได้กินข้าวบ่นั่น
หากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องหรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้
บ่ได้กินข้าวบ่นั่น
ให้เป็นดุลพินิจของประธานกรรมการเป็นเด็ดขาดค่ะ
เอาเปิดไม่ได้เหรอ
เปิดได้
เปิดได้แล้ว
ท่านประธานก็ได้ขึ้นไปเปิดฝาตลับทึบแสงและเปิดได้เรียบร้อยแล้ว
คอบ่แข็งบ่ได้กินข้าว
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขนะคะรางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2564เลขที่ออก 912307
สามตัวแตก ใช่ไหม สามตัวแตกไหม
ฟังอีกครั้งนะคะ
ดูดูเดี๋ยว เอาดู
รางวัลที่ 1งวดวันที่1กุมภาพันธ์
7นะครับ 30ครับ ตัวท้าย 730 ครับทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดแชร์นะครับ อย่าลืมสนับสนุนเพจจริงด้วย